อ่ะฮัลโหลสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่ไม่เกียรติและที่เกียรติทุกท่านด้วยนะจ๊ะวันนี้จะมาลองเล่นเกม mobile เกม Detention ซึ่งเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ เปิดมานี่ภาษา ญี่ปุ่นทั้งดุ้นเลย ไม่เกมใน mobile นั้นน่าจะเป็น demo นะจ๊ะ มีตัวให้ซื้อร้อยกว่าบาท รู้สึกใน พี ซี ก็มีนะ แต่เกือบสามร้อยเนี่ย ทำไมมันแปลมันเปลี่ยนภาษาได้ไหมอะ This is awesome ไม่ใช่ This is awesome เฮ้ย นี่ไงข้างล่าง มีเกาหลี จีน อะไรสักอย่าง อังกฤษ ได้ วัด ไหนอะ อังกฤษฉันไปไหน คืออังกฤษผมก็ อ่านไม่ค่อยออกหรอก แต่ว่า อย่างน้อยก็เดาได้ง่าย <laughs> เดาได้ง่ายกว่า โอเค อ๋อ นี่ไง buy full version อันนี้เป็นเวอร์ชัน demo นะจ๊ะ medium high ไปเลย high ไปเลย high ไปเลย New Games ไป New Game starts New Game will lost <gasps> ไปเลย เดาล้วนๆไม่ว่าญี่ปุ่นหรืออังกฤษแต่อังกฤษมันเดาง่ายง่ายกว่า ว่าสัน เกมนี้เกี่ยวกับอะไรหรือยังไงไม่อาจทราบได้แปลกันเอาเองผมเดาล้วนๆเหตุเกิดที่ห้องเรียน คลาส อืม ผู้หญิงคนนี้เป็นครูหรือเปล่า น่าจะเป็นครู ยืนอยู่หน้าห้องน่าจะเป็นครูแต่ไว้ทรงผมเหมือนทรงนักเรียน อ้าวแล้วนี่ทำไมฟุบหลับ เรียนวิชาภาษาญี่ปุ่นเหรอ ใครอะ แต่งชุดนี้น่าจะเป็นตำรวจ คงไม่ใช่ยามอะ มิสเตอร์ยิน ชื่อยิน ก็จะซับขึ้นเร็วขนาดนี้ ต่อให้คน อ่านได้ก็อาจจะแปลไม่ทันนะผมว่า มิสเตอร์ยิน หมายถึงว่าได้ยินเหรอ อืม อืม โอเค เราคือไอเด็กน้อยที่ฟุบหลับไป ใครแปลได้แปลเองนะจ๊ะ ไต้ฝุ่นมีพายุไต้ฝุ่น เราจะออกไปจากที่นี่ยังไง อืม ก็ ถ้าที่มืดแล้วมีแสงสว่างกูต้องไปที่แสงสว่างสิจ๊ะ เฮ้ยประตูเปิดได้ ไต้ฝุ่น alert เดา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  ที่เห็นผมช้าๆเนี่ยผมลองเดาบางศัพท์ดู ออกไปดูไต้ฝุ่นกัน อื้อหือ ทำไมไต้ฝุ่นมึง เห <laughs> มือนฝนตกปอแปะปอแปะ อันนี้คือห้องเรียนที่เรา ออกมาใช่ไหมมองได้ อันนี้อะไรจ๊ะ girl ห้องน้ำหญิงไง อันนี้น่าจะเป็น boy boy เข้าไม่ได้ มีบันไดขึ้นได้ มีบันไดลงได้โอเคเราไปสำรวจฝั่งซ้ายดูก่อน เนื้อเรื่องอย่าคาดหวังจากผมนะถ้าไม่ใช่ภาษาไทยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เข้าได้ไหม ฟอนต์ ด้านหน้า ไม่ได้ อันนี้ ล็อก ดูได้ไหม ดูไม่ได้ เหมือนกับทุกคนกลับบ้านไปหมดแล้ว เหลือแต่เราคนเดียวเหรือนี่ ไอ้เพื่อนพวกนี้ทำไมปล่อยฉันทิ้งไว้อยู่คนเดียว ก่อนจะลงข้างล่างขอขึ้นข้างบนก่อน ขึ้นไม่ได้งั้นก็ลง ไม่ให้กูขึ้นกูลง เสียงแม่งหลอนยี่ไหม อะไรคะ นี่จะเป็นห้องพักครู ใช่หรือเปล่าไม่อาจทราบได้ ส่องส่องได้ทุกหน้าต่างเลยเว้ย อะไรครับเนี่ยผมเก็บอะไรมาได้ รูปภาพอันเก่าแก่ คือรูปภาพเก่าอะไร ประตูใหญ่ มันต้อง มันต้องเป็นไอ้นี่แน่เลย โอเค สลับ control ประตู Open it เปิด เปิด ต้องหาแคร้งมาหมุน เอาประตูนี้ใช้วิธีหมุนใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยว ห้องนี้เข้าได้ไหม เอาเข้าได้เข้าได้เข้าสิ อ่าเฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวผม แป๊บนึง อุ้ยเสียงแมงวันแป๊บนึงแป๊บนึง ผมเพิ่มแสงสีเสียงแม่งมองไม่เห็นว่ะ ใครห้อยอยู่วะ เฮ้ย เห็นไหมอ่ะ นี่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  มันห้อยอยู่อ่ะ <laughs> เขาจะทำอะไรผมไหม เปิดไฟ เชโด นี่ไง แฮทแคร้งมือหมุน โอ้มันแค่เสื้อกับไม้ถูพื้น แล้วมันก็มาวางกันอย่างเงี้ยนะ ไอ้เจ้าเหมือน <laughs> เหมือนคนแขวนคอเลย เฮ้ย อีบ้าอันนี้อะไรอ่ะ ฮีเตอร์ เอา เอาแข้งมาหมุนฮีเตอร์ได้ไหม ไม่ได้เนาะ ไปเถอะ เยี่ยมจ้า โอเค อ่า แล้วก็ เลื่อนในนี้อ่า ไอ้ยะ ถูกต้อง Verb to เดา ไปสิ อยู่ไหมอ่ะ จะกลับบ้านแล้ว <laughs> นอนหลับเพื่อนไม่ปลุกไม่ปลุกออกมาแล้วออกมาแล้วสองสี่หกแปด แป๊บ อืม เหมือน ช่องหน้าต่างนี้จะมองเห็นภูเขาไฟงั้นเหรอไม่ใช่ภูเขาไฟ <laughs> มองเห็นทิวทัศน์อะไรประมาณนั้น อะไรครับนี่มีตึกเรียนอีกโรงเรียนทำไมมันใหญ่จังเลยวะ บรรยากาศไม่น่าชม ไป ลงข้างล่าง เย้ มิสยิน ใช่ไหม เอ้ยช่วงแรกผมไปเล่น <laughs> ผมไปเรียกเขาว่ามิสเตอร์นี่หว่าไม่ใช่มิสเตอร์โอ้ขออภัย มิสยินทำไมมาอยู่ตรงนี้ได้ น่าจะใช่ โอ้ยปิดประตูเบาๆหน่อยพี่ ตัวผู้ชายเรายังไม่รู้จักชื่อเลยนะจริงๆ save วิ่งแล้ว save วิ่งแล้ว ให้วิ่งก่อนเลยได้ไหมอ่ะ ขึ้นบันไดไป เยี่ยม มิสยิน ได้ยินไหม สรุปเป็นเกมญี่ปุ่นหรือเกมจีน ยินนี่มันน่าไม่น่าใช่ญี่ปุ่นแล้ว ว่าง่ายมิสยิน Hello ตื่นขึ้น ปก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  Girl เออ หน้าตางงงวย ที่นี่ที่ไหน ผมแปลมั่วนะ หลับมะนาว อืม ประมาณว่าโรงเรียนมีไต้ฝุ่นเข้ามาอะไรประมาณนั้นมั้งไต้ฝุ่น อืม ไม่รู้แปลว่าอะไรล่ะ ผมพยายามจะเดาๆแบบว่าไม่กล้าแปล เดี๋ยวแม่ง <laughs> เนื้อเรื่องจะเปลี่ยน อืม เดี๋ยว What เขาตกใจอะไรกันอยู่ ประมาณว่าผู้หญิงคนนี้มิสเตอร์ยินมา ไม่ใช่มิสเตอร์ยินหรอมะ มิสเตอร์ยินผมยาวไม่ใช่เหรอ สติผมต้องดีกว่านี้ โอเค อ้าวทำไมกูลงไม่ได้ อ๋อ <laughs> ลืมกดบันได เดี๋ยวก่อน คุยกันได้ไหม คุยก่อน เหมือน เหมือนว่าเราต้องหาอะไรสักอย่างหรือเปล่า เฮ้ยเข้าได้ มาถึงเข้าได้กูก็เข้าเลยเนาะ เฮ้ยอะไร เริ่มดูอากาศทำไมมันตั้งต่ำซะขนาดนี้ ว่า ผมเห็นอะไรบางอย่าง ตรงนี้ ซึ่งมันคืออะไร มีอะไรบางอย่างอยู่ที่นั่น แต่เราเอามันไม่ได้ ใช่ว่าเราต้องหาเครื่องมืออะไรบางอย่าง อะไรวะ อะไร ไอ้ทั้งไอ้อันนี้ เอาเมล่าล่ม หยิบมา อ่า โอเค ถ้ามีล่ม แสดงว่าเอามาใช้กับตรงนี้ ใช่ไหม ใช้ยังไง ใช้ยังไง ล่มที่เสียแล้วใช่ใช้ยังไงกูหมายถึงว่าใช้ยังไง อ๋อกดลากมาเลยโอเคอย่างนี้เหรอ อ๋อฮ่า เคลียร์มีเคลียร์ เหมือนสร้อยคอใช่ไหม น่าจะใช่อ่ะเหมือนสร้อยคอ ไว้เจ็ด เจีย เรเน็ตสร้อยคอกวางเหรอ ไป ถ้าเอาสร้อยนี้ไปให้เธอ ใครเอาสร้อยเธอมาซ่อนไว้ตรงนี้ น่าจะใช่นะไม่รู้นะ ใช่เว้ยเฮ้ย ใช่อยู่บนคอเว้ยเฮ้ย เวิร์บทูเดาล้วนๆ ไม่ต้องคุยยาวกูอ่านไม่ออก โอเค กูไปละมาเพื่อเอาสร้อยคอแค่นั้นเองเนี่ย ใส่เสื้อโค้ทไหม แจ็คเก็ตแจ็คเก็ต แจ็คเก็ตแจ็คเก็ตไป ว้าว ไป ไม่รู้ไปไหนไปก่อนนะอันนี้คืออะไรวะ บัญญัติทีคืออะไร ไปลงบันไดไป อันนี้คืออะไร ไม่รู้ มาคุณเธอตามมา นี่คืออะไรอีก ไป ไปเรื่อยแหละ โอ้ยสะอึก เสียงดังๆแบบนี้อย่าบอกนะว่า สะพานขาดใช่ไหม มาแนวนี้น่าจะใช่อ่ะ โอ้ยน้ำเป็นสีเลือดด้วยโอ้ก็ ทำไมน้ำในแม่น้ำเป็นสีแดง จะรู้ไหมเนี่ยมาพร้อมกันเนี่ย สีเหมือนเลือดเหรอ มันเลือดแน่นอน Calm down อย่าพูดยาว กูงง ถ้าเกมนี้เป็นภาษาไทยนี่แจ่มเลยนะ โอ้ยยาวเกิน ต้องเดินกลับแล้วไปไม่ได้สะพานขาดแม่น้ำเป็นสายเลือด มานั่งกำลังประวนในห้องเรียนอีก จริงๆถ้าไม่รู้เรื่องนี้ผมจะแปลแบบเป็นนรกก็ได้นะแต่ว่า มันเสียเกมเขาอะ <laughs> มาลองเล่นดูก่อน ผมต้องอ่านอ่านภาษาอังกฤษให้ได้ดีกว่านี้ ภาษาอังกฤษผมเท่าหางอึ่งมากเลยเลยทำให้แปลแบบเป็นคำพูดนี้ยาวๆแบบ แปลยาวๆอย่างนี้ไม่ได้เลย ก็คือดูภาษาอังกฤษแล้วก็สุ่มเอาว่ามันน่าจะให้ทำอะไร ซึ่งง่ายกว่าภาษาญี่ปุ่นในตอนแรกนะแต่รู้สึกมันไม่ใช่เกมญี่ปุ่นไงไม่รู้ ไปก่อนนะเธอ ไม่ไปด้วยกันเหรอเธอ มืดแล้วนะเธอนะ เย้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกลับ อุ้ย เหมือนอยู่ในอีกมิติหนึ่งเลยอ่ะอุ้ย แต่หงแต่กระเทียม ประตูประตูอะไรเข้าไม่ได้เหรอ โอ้ตาย ตายแล้ว เธอจ๋า ฉันหลงมาในอีกมิติหนึ่ง ทำไงอ่ะ เฮ้อวิ่งเชื่องช้า แล้วก็วูบหายไป เกิดอะไรกันขึ้น อืม อืม ที่อือนี่คือไม่รู้ เฮ้ย What the hell เอานี่ตัวเราโดนห้อยเหรอ ไม่น่าเหมือนคนตายเลยไงไม่รู้อะ Why? What happened? เกิดอะไรขึ้น เร ผู้หญิงคนนี้ชื่อเรเหรอ ไอเราก็ลืมดูเวลาเขาคุยกันก็จะมีชื่อขึ้นเนาะ เราต้องช่วยเรเอ้ยไม่ใช่ตัวเราเรเราต้องช่วยเขาหรือเปล่าโอ้ยแม่งงงสับสน เอาไปไม่แปลมั่วแล้วกัน จะยิ่งทำให้กูดูโง่แล้วก็ เสียเกมเขามากขึ้น ไปอ่ะหยิบได้ใช่ไหมจ๊ะ ได้ สัญชาตญาณล้วนๆโอเคหยิบได้แล้ว ออกได้ไหมออกได้ ออกไปทำไมวะ เราจะช่วยผู้ชายคนนั้นก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็เอาหามีดตัดเชือกไม่ง่ายกว่าเหรอ อะไรครับเนี่ย ไอ้ต้นไม้ที่เราผ่านตอนแรกป่ะ ที่มีสารมีสาร สารหรือจอมปลวก นี่สาร ได้กุญแจได้กุญแจ อะไรวะเนี่ย คือผมดูตามภาพแล้วบอกว่าถ้าเจอ ผีมายืนแลบลิ้นอย่างนี้เราก็ต้องปิดปาก เอามือปิดปากมียัน ชิบ อะไรวะ เฮ้ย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  เฮ้ย ไปไม่ได้ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม อุ้ยกินเครื่องเส้นอยู่ โอ้ my god Tap with two finger to hold the bleed อะไรวะ มันให้แตะอะไรสองครั้งวะ อ๋อสองนิ้ว อ๋อ ใช้สองนิ้ว แล้วค่อยๆเดินผ่าน ปิดปาก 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 โอเค เดาล้วนๆเลยนะเนี่ย two finger two finger ว้าย ไปนะจ้า นี่แบบนี้ก็ได้เหรอ จบละ แค่เนี้ย buy full version <laughs> ใครมีตังค์ก็ไปซื้อมาเล่นนะจ๊ะ ถ้าเป็นภาษาไทยผมอยากซื้อมากเลย ผมอยากรู้เนื้อเรื่องมากเลย เออผมต้องไปหัดภาษาอังกฤษให้มากกว่านี้ซะแล้ว เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ด่าได้แต่เยอะเด้อบาย สนุกนะ ของ mobile นะจ๊ะ ไปหาโหลดกันได้ Detention ไอชิเตอิรุโย Thank you for paying พอพอพอ ฝันดี